สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ KIDKUNG Expert Mining นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่า rig ตัวไหนนะครับคุ้มที่สุดในการขุดตอนนี้สำหรับเหรียญใหม่นะครับไม่ใช่ Ethereum นะครับเรามาดูกันว่าเป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากการแนะนำก่อนเลยแล้วกันสำหรับเจ้า rig นะครับที่คุ้มที่สุดในการขุดเหรียญใหม่นะครับเหรียญทางเลือกใหม่เนี่ยเราจะแนะนำให้เป็น 3070 Ti ด้วยเหตุผลที่ว่า 3070 Ti เนี่ยกินไฟน้อยที่สุดนะครับซึ่งเดือนหนึ่งจะตกแค่ประมาณ 3,500 บาทนะครับในส่วนของตัวค่าไฟแล้วก็รายได้ต่อเดือนนะครับ ถ้าเทียบเป็นเหรียญนะฮะที่ไม่ใช่ Ethereum นะครับซึ่งเหรียญที่เราจะแนะนำให้ขุดนั้นคือ เหรียญที่ 1 เลยก็คือ Ethereum Classic นะครับมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 1,300 บาทณเวลานี้นะครับก็จะวิ่งอยู่ประมาณ 1,300 ถึง 1,500 นะครับเหรียญที่2นะครับคือตัว Raven นะครับหรือ RVN นั่นเองนะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 2-3 บาทราวๆนี้ต่อเหรียญนะครับอีกเหรียญหนึ่งเหรียญสุดท้ายก็คือ Ergo นะครับหรือ ERG นั่นเองนะครับซึ่งเหรียญนี้มูลค่าก็จะอยู่ที่ประมาณ 120 บาทนะครับซึ่ง 3 เหรียญนี้จะสลับกันนะครับมีมูลค่าขึ้นลงนะครับแล้วก็ถ้าเทียบเป็นรายได้ต่อเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 12,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงแล้วกันว่าแต่ละเหรียญเป็นอะไรนะครับโอเคก็ เริ่มแรกเลยนะครับเจ้าตัว Ethereum Classic เนี่ยจริงๆแล้วเขาคือเหรียญลูกนะครับของ Ethereum นั่นเองนะครับซึ่งระบบ chain นะฮะระบบเรื่องของการขุดเนี่ยก็คือระบบ Proof of Work นะครับทั้งหมดเลยเนี่ยเขาคือ Ethereum นั่นแหละนะครับแต่ว่าเขาเป็นเหรียญรองนะครับเป็นเหรียญมีมหรือเหรียญลูกลงมาเนี่ยที่ ถูกสร้าง chain ต่อเนื่องขึ้นมาซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีการขุดกันอยู่นะครับขุดได้ทั้ง4กิก8กิกเลยนะครับหรือมากกว่านั้นนะครับก็ เหรียญแรกก็ที่แนะนำก็จะเป็น Ethereum Classic นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 1,300 บาทนะครับเหรียญที่2นะครับเจ้าตัว Raven เนี่ยเพิ่งเกิดมาเมื่อ 2 ปีนะครับ chain นั้นถูกสร้างมาจาก Ethereum อีกเช่นกันนะครับแต่ว่าถูกตั้งชื่อใหม่นะฮะเรียกกันว่า Raven ตัวรูปลักษณ์เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นรูปเจ้าตัวนกนั่นเองนะครับก็ Raven มีอายุอยู่ประมาณ 2 ปีนะครับเพิ่งสร้างขึ้นมาแต่ก็มีการขุดแล้วก็มีรายได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับถ้าเทียบกับเจ้าตัว Ethereum Classic นะครับตัวสุดท้ายนะครับตัว Ergo นะครับหรือ ERG นั่นเองนะครับเหรียญนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาประมาณ 2 ปีครึ่งถึงเกือบๆ3 ปีนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่แนะนำเพราะว่าราคาเขาขึ้นค่อนข้างสูงบางทีก็อยู่ที่ประมาณ70ถึง120 บางทีอาจจะกระโดดไปที่300เลยแต่ว่า normal อยู่ที่ประมาณ120 บาทนะครับ3เหรียญนี้นะครับซึ่งได้แก่ Ethereum Classic Raven และ Ergo นะครับ3ตัวนี้นะครับจะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 12,500 บาทต่อเดือนนะครับยังไม่หักค่าไฟนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆนะครับในการขุดนะฮะโอเค มาดูกันต่อในส่วนของตัวคำถามแล้วกันเพื่อนๆน่าจะถามกันเข้ามาว่า3เหรียญนี้นะครับจะมีผลตอบแทนอะไรยังไงแล้วก็ค่าไฟกินกันไปเท่าไหร่ยังไงนะครับมาดูกันนะครับมาดูกันเลยนะครับ3เหรียญนี้นะครับ Ethereum Classic Raven แล้วก็ Ergo 3เหรียญนี้ในการขุดด้วย rig 3070 Ti บอกเลยว่ากินไฟเท่ากันนะครับที่ 1,100 วัตต์นะครับเราจะเสียค่าไฟเดือนหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันเลยว่าโอเคแรงขุด3เหรียญเนี้ย มันจะไล่ๆกันนะครับจะ diff กันอยู่ที่ประมาณ 3-5% แค่นี้เพราะฉะนั้นรายได้ต่อเดือนจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 12,500 บาทนะครับเราหาค่าไฟออกก็คืออย่างน้อยๆขั้นต่ำเราจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 บวกๆนะครับก็เป็นรายได้ของเจ้าตัว rig 3070 Ti ตัวนี้ละกันที่แนะนำเพื่อนๆอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว rig 3070 Ti เราเอาไว้ในห้องพัดลมได้เลยไม่ต้องเอาไว้ในห้องแอร์นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เรา save ค่าไฟในส่วนของตัวแอร์ขึ้นนะครับก็แนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับในการขุด3เหรียญนี้นะครับมันจะมีจุดต่างกันอยู่เรื่องของความร้อนละกันนะครับเพื่อนๆอาจจะนึกว่าโอเคขุด Ethereum Classic ขุด Raven ขุด Ergo เนี่ยเหมือนกันไหม ผมบอกเลยว่าเย็นที่สุดคือ Ergo นะครับการขุดเหรียญที่เย็นที่สุดสำหรับเจ้าตัว rig เนี่ยพูดง่ายๆคือ rig ทำงานน้อยประมาณสักประมาณ 80% ของ load ของมันเนี่ยในแรงขุดที่ได้เงินประมาณ 10,000 ถึง 12,000 บาทเนี่ย Ergo เป็นเหรียญที่ขุดแล้วอุณหภูมิต่ำสุดนะครับซึ่งอุณหภูมิการ์ดจอจะตกอยู่ที่ประมาณสัก 55 ถึงไม่เกิน 60 นะครับทีนี้เหรียญที่2นะครับคือ Ethereum Classic จะเหมือนกับตัว Ethereum เลยนะอุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณสัก 55 ถึง 58 นะฮะจะอยู่ราวๆนี้นะครับแต่ตัวสุดท้ายนะครับเจ้าตัว Raven นะครับ Raven จะมีความยากในการขุดสูงที่สุดนะครับ เราขุดเนี่ยเราจะเห็นว่า hash rate มันต่ำสุดเลยนะครับแต่ว่ารายได้ได้ 10,000 ถึง 12,500 บาทเหมือนกันนะครับแต่อุณหภูมิเขาจะสูงกว่าเพื่อนนิดหน่อยจะอยู่ที่ประมาณ 58-60 องศานะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาเลือกดูเอาว่าเราชอบแบบไหนนะครับแต่ว่า3ตัวนี้เป็นตัวที่แนะนำแล้วก็ได้รายได้ที่ประมาณ 12,000 บาทเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ rig ที่คุ้มที่สุดนะครับในเรื่องของการขุดเหรียญอื่นที่ไม่ใช่ Ethereum นะครับเหรียญทางเลือกนะครับก็คือเจ้า rig 3070 Ti นั่นเองนะครับแล้วก็เหรียญนะครับที่ขุดต่อจากเจ้าตัว Ethereum แล้วรายได้ดีไม่แพ้กันนั่นก็คือ Ethereum Classic Raven แล้วก็ Ergo นั่นเองนะครับก็เป็นข้อสรุปให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆสำหรับการตัดสินใจในการลงทุนแล้วกันนะครับยังไงก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับก็ฝากเพื่อนๆศึกษาไว้ให้ดีกันด้วยนะครับโอเคยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน KIDKUNG Expert Mining ด้วยงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยววันนี้ทีมงาน Expert Mining ขอลาไปก่อนโอเคครับสวัสดีครับ